เมื่อไม่เห็นว่าคำศาสดาของเราเป็นคำที่ควรศึกษามันก็เลยห่างไกลคำศาสดาไปเรื่อยก็เลยไม่รู้ความลึกซึ้งความประณีตความละเอียดความไพเราะความง่ายในข้อธรรมของศาสดาตัวเองว่า โอ้จริงๆท่านสอนง่ายสอนตรงมีคำพูดที่ไพเราะทุกอย่างศาสดาโยมคิดดูศาสดาณวันนี้ถ้าเราได้เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ทันพระเจ้าเราก็อยากอยู่ทันนะเราก็อยากได้เข้าไปกราบได้เจอโอ้โหเจอตัวพระองค์ใช่ไหมพูดไปก็เป็นวักกะลิอีกแล้ว <laughs> อยากเห็นตัวอีกแล้วเราก็คงได้ความปิติได้ความนะ ฟังธรรมจากพระองค์จริงๆได้ฟังโอ้เสียงของความเป็นผู้เจ้าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะตัวพระองค์ก็ได้ความเลิศทุกอย่างแต่ถ้าเราละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้แล้วไปเกิดในสุทธาวาสเนี่ยจะเจอผู้เจ้าหลายพระองค์เลย เจอคุ้มเลยล่ะอายุยืนยาวเจอผู้เจ้าพระองค์นั้นเสด็จขึ้นมาสุทธาวาสเป็นระยะระยะตลอดใครอยากเจอก็ตั้งเป้าไว้ปัญจนังโอลัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริคยา5สังโยชน์เบื้องต่ำสิ้นหรือ4สิ้นก็ได้4สิ้นก็อยู่ชั้นสุทธาวาสเตี้ยๆหน่อยแต่ถ้า5สิ้น5เกลี้ยงก็ได้ไปอยู่อกนิฏฐาสูงสุดของสุทธาวาสชั้นที่5ก็ได้ชมบารมีพระศาสดาหลายพระองค์หน่อยเพราะว่าอายุยืนยาว